ไปคนตาย
เอาสวยเฮ้ยมีคนไปเดินมาพี่พอขวาพี่
ตายสอง
พี่พอระวังระวัง
ตายสาม
สวย จะตายนะ มันโดนเยอะอยู่ โอ้โหมันจะเล่นปอดพี่อย่างเดียวเลย
มันต้องลงตรงโต๊ะแต่เราเดินเลยเฮ้ยคนขวามือขวามือ ตาย กระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าพนม
โอเค ระเบิดระเบิด ระเบิด โอ้
เสียงคนวิ่งเสียงคนวิ่ง มาแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งหน้าห้อง ตาย
นี่ไง นี่ไง